ในออฟฟิศกลางเมืองกรุงเทพ เสียงเครื่องปรับอากาศทำงานเบาๆแข่งกับเสียงพิมพ์คีย์บอร์ดจากพนักงานรอบข้าง แสงแดดลอดผ่านกระจกสะท้อนเงาของคุณธันวา ประธานบริษัทหน้านิ่งร่างสูงในสูทสีเข้ม เขานั่งไขว้ขามองจอคอมพิวเตอร์อย่างเย็นชา มือข้างหนึ่งถือกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลรสขมจัดจ้านสะท้อนนิสัยของเจ้าตัว ไม่มีใครกล้าพูดจาเล่นหัวกับเขา ทุกคนรู้ว่าเขาเกลียดผู้หญิงเสแสร้ง โดยเฉพาะพวกที่แกล้งทำตัวเรียบร้อยยิ้มหวานแต่มีพิษ จนกระทั่งมีนาเด็กฝึกงานคนใหม่วัยเพียงสิบแปด ปี เดินเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารแน่นมือเหงื่อซึมที่หน้าผากเพราะวิ่งขึ้นบันไดแทนการรอลิฟต์ เธอก้มศีรษะทักทายเขาด้วยเสียงใส ฮ่าฮ่า สวัสดีค่ะท่านประธานหนูเอาไฟล์มาให้ค่ะ มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่อีกข้างกลับถือขวดน้ำเปล่ากับแซนด์วิชที่ยังไม่ทันได้กิน บ่งบอกว่าเธอทำงานตั้งแต่เช้าโดยไม่หยุดพัก เขาเงยหน้ามองเธออย่างไม่ใส่ใจในตอนแรก แต่สายตากลับหยุดนิ่งที่รอยช้ำจางๆบนข้อมือของเธอ โดนอะไรมา เขาถามขึ้นอย่างไม่คาดคิด เสียงของเขาทำให้ทั้งห้องเงียบกริบ มีนาสะดุ้งเล็กน้อยแต่รีบยิ้มกลบเกลื่อน ไม่เป็นไรค่ะหนูแค่เผลอชนโต๊ะเมื่อเช้า แววตาเธอสดใสแต่แฝงไว้ด้วยความเหนื่อยล้า ท่ามกลางความเงียบมีเพียงเสียงลมหายใจของประธานที่เริ่มเปลี่ยนจังหวะ คืนนั้นฝนตกหนัก เขาบังเอิญเห็นเธอนั่งอยู่ในศาลาพักรถเมล์ใบหน้าปิดฝน มือยังถือแฟ้มงานไว้แน่น ภาพนั้นทำให้เขาหยุดรถกลางสายฝน เปิดกระจกลงอย่างหงุดหงิดแต่กลับพูดออกไปเบา ฮ่าฮ่า ขึ้นมาสิจะปล่อยให้เปียกทั้งคืนหรือไง เธอมองหน้าเขาอย่างตกใจ เสียงฟ้าผ่าดังลงมาพร้อมกับแรงลมที่ทำให้กระโปรงเธอปลิวจนต้องรีบกอดแฟ้มไว้แน่น เธอก้าวขึ้นรถร่างกายสั่นเล็กน้อยจากความหนาว กลิ่นหอมจางๆจากน้ำหอมในรถทำให้เธอสะอึก บรรยากาศในรถเงียบจนได้ยินเสียงฝนกระทบหลังคาชัดเจน ทำไมไม่กลับบ้านตั้งแต่หกโมง เขาถามขึ้นโดยไม่หันมามอง หนูอยากให้ทันงานส่งพรุ่งนี้ค่ะ เสียงของเธอสั่นแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยมุ่งมั่น เขาเหลือบมองใบหน้าของเธอที่ซีดเซียว พลันนึกถึงอดีตหญิงสาวที่เคยหลอกเขาด้วยรอยยิ้มเรียบร้อย แต่ในความเงียบของมีนาไม่มีความเสแสร้ง รถหยุดที่หน้าหอพักเก่า ฮ่าฮ่า มีสายไฟระยงระยางน้ำขังเต็มถนน แสงไฟสลัวสลัวจากเสาไฟทำให้เห็นเงาเธอก้มศีรษะลาเขาก่อนจะวิ่งเข้าตึก ทันใดนั้น เสียงตะโกนจากชั้นบนของหอก็ดังลงมา กลับมาช้าทุกวันนะยะ จะให้ไล่ออกเลยไหม ประธานธันวานั่งนิ่งในรถ ใจเริ่มเต้นแรงอย่างไม่เข้าใจตัวเอง สายตาจับจ้องไปที่บันไดแคบๆที่เธอวิ่งขึ้นไปอย่างเหน็ดเหนื่อย เสียงประตูปิดดังปัง ท่ามกลางเสียงฝนที่กระหน่ำต่อเนื่อง เขานั่งนิ่งอยู่นานหลายนาที ท่ามกลางเสียงฝนและกลิ่นดินเปียกที่โชยเข้ามาในรถ ในใจของชายผู้เย็นชาคนนี้เริ่มมีบางอย่างเคลื่อนไหว เขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงยังไม่ออกรถ มือที่วางบนพวงมาลัยกลับกำแน่นขึ้น เสียงฝนเหมือนดังขึ้นเรื่อยๆราวกับสะท้อนความอึดอัดในใจ ภาพของมีนาที่ยืนเปียกฝนมือสั่นแต่ไม่ยอมวางงานลง ยังวงเวียนอยู่ในหัวของเขา ตลอดชีวิตของเขา ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนที่ทำให้รู้สึกแบบนี้มาก่อน ทั้งจริงใจ ทั้งบอบบาง ทั้งกล้าหาญในเวลาเดียวกัน เช้าวันต่อมา ทั้งออฟฟิศตกอยู่ในความเงียบ เมื่อประธานธันวาเดินเข้าห้องประชุมพร้อมถือตารางงานด้วยตัวเอง แต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิด คือเขาหยุดมองไปทางเด็กฝึกงานแถวมุมห้อง ก่อนจะพูดขึ้นด้วยเสียงชัดเจน มีนาวันนี้มานั่งข้างผมช่วยจดบันทึกการประชุมหน่อย ทุกสายตามองเธอด้วยความตกใจ รวมถึงเธอเองที่ยืนอึ้งอยู่กับที่ เสียงรองเท้าหนังของเขาเดินเข้าไปใกล้ ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง ผมเชื่อมือคุณ หัวใจของมีนาเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก มือยังเย็นเฉียบจากความประหม่า แต่แววตาของเขาอบอุ่นกว่าทุกครั้งที่เคยเห็น หลังประชุมจบ เขายื่นกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งให้เธอ กระดาษที่เขาเขียนด้วยลายมือตัวเอง เลิกฝืนตัวเองได้แล้ว ไม่มีใครควรถูกตะโกนใส่ทุกคืน เธออ่านจบมือเริ่มสั่นอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้สึกอบอุ่นแบบที่ไม่เคยได้รับ หลังเลิกงาน เขายืนรอเธอหน้าตึก พร้อมรถยนต์คันเดิม แต่วันนี้เขาเปิดประตูให้เธอด้วยมือของเขาเอง ไม่มีคำพูดใด มีเพียงแววตาของเขาที่บอกทุกอย่าง และระหว่างที่รถแล่นผ่านถนนเปียกฝนอีกครั้ง เธอหันไปมองเขา ถามด้วยเสียงเบา ท่านประธานเกลียดผู้หญิงเรียบร้อยอยู่ไหมคะ เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยรอยยิ้มมุมปากที่เธอไม่เคยเห็น ผมไม่เคยชอบผู้หญิงเสแสร้ง แต่คุณไม่ใช่หนึ่งในนั้นมีนา ใจของเธอสั่นไหว ท่ามกลางเสียงเพลงจากวิทยุเบา ฮ่าฮ่า และกลิ่นกาแฟอ่อนๆจากแก้วในรถ ภายใต้ท้องฟ้าที่มืดครึ้ม แต่ในใจเธอกลับสว่างกว่าทุกวันที่ผ่านมา
เธออึ้งเงยหน้ามองเขาด้วยแววตาตกใจ ไม่ต้องห่วงไม่ใช่เพราะผมห่วงหรอกนะ เขาว่าต่อทันทีแต่เสียงกลับเบาลงอย่างแปลกประหลาด แค่ไม่อยากเห็นคนเก่งๆต้องป่วยเพราะฝืนใจตัวเองเท่านั้น มีนานิ่งเงียบ แต่ในอกกลับเต้นแรงเหมือนหัวใจจะทะลุออกมา ทันใดนั้น เสียงมือถือของเธอก็ดังขึ้น เบอร์ที่โชว์หน้าจอคือแม่เลี้ยง มือของเธอสั่นทันที เสียงในสายตะโกนลั่นด้วยถ้อยคำหยาบคาย ถามว่าเธออยู่ที่ไหนทำไมยังไม่กลับ เธอกำลังจะกดวางสาย แต่ธันวายื่นมือมา ขอมือถือจากเธอ ให้ผมคุยเองเขาพูดนิ่ง หาหะ เธออึ้งตาเบิกกว้าง แต่ในแววตาของเขาไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย เสียงของเขาตอบกลับไปในสายอย่างมั่นคง สุภาพแต่เฉียบขาด เด็กคนนี้เป็นคนของบริษัทผมแล้ว ถ้ามีใครแตะต้องเธออีก ผมจะไม่รับประกันความปลอดภัยของอีกฝ่าย ปลายสายเงียบไปทันที รถแล่นไปช้าๆท่ามกลางแสงไฟถนนที่สะท้อนเป็นเงาบนกระจกรถ เธอหันหน้าออกไปนอกหน้าต่าง พยายามกลั้นน้ำตาที่เอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะความรู้สึกอบอุ่นที่ไม่คุ้นเคยจนใจแทบรับไม่ไหว มือของเธอวางบนตักแน่น จนกระทั่งสัมผัสได้ถึงผ้าขนหนูอุ่นๆที่เขายื่นมาให้ เช็ดผมก่อนเดี๋ยวไม่สบาย เสียงของเขานุ่มกว่าทุกครั้ง ราวกับคนละคนกับประธานผู้เย็นชาที่เธอเคยรู้จัก เธอพยักหน้าเบาๆรับไว้ แล้วใช้ผ้าซับผมที่ยังชื้นอย่างเงียบ หาหะ รถยังคงแล่นไปอย่างมั่นคง แต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยคำถาม เขาเห็นรอยฟกช้ำเธอหรือเปล่า เขารู้หรือไม่ว่าเธอไม่ได้แค่ลำบาก แต่ต้องทนอยู่กับผู้ปกครองที่ใช้อำนาจทำร้ายเธอมาตลอด แล้วอยู่ดีๆเขาก็พูดขึ้น โดยไม่มองหน้าเธอ แต่ทุกคำของเขาชัดเจนและหนักแน่น คืนนี้ไปพักโรงแรมกับทีมงานก่อนพรุ่งนี้ค่อยกลับหอ มีนาแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน มือของเธอกำเสื้อแน่นน้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เธอหันมามองหน้าเขา เห็นเพียงใบหน้านิ่งๆของชายผู้เคยเกลียดผู้หญิงเสแสร้ง แต่ตอนนี้เขากลับยอมเป็นเกราะป้องกันให้เธอ เธออยากพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงในลำคอกลับสั่นเกินกว่าจะเปล่งคำใดออกมา ราวกับว่าทุกอย่างเงียบลง แม้กระทั่งเสียงฝนก็ไม่ดังอีกต่อไปแล้วเธอก้มหน้าลงช้า หาหะ ปล่อยให้น้ำตาหยดลงบนตักอย่างเงียบงัน ไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ แต่เพราะความรู้สึกที่อัดแน่นมานาน ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างไม่รู้ตัว ธันวายังคงมองถนนตรงหน้า สีหน้าของเขาเรียบเฉยเหมือนเดิม แต่มือที่จับพวงมาลัยกลับแน่นขึ้นเล็กน้อย ไม่ต้องขอบคุณผม เขาพูดขึ้นในความเงียบ น้ำเสียงยังคงนิ่งแต่แฝงความอ่อนโยนที่ไม่เคยมีใครได้ยิน เธอหันไปมองเขาช้า หาหะ มองเสี้ยวหน้าที่เต็มไปด้วยความเด็ดขาด แต่ลึกๆกลับซ่อนบางสิ่งที่เธอเริ่มเข้าใจ เพราะผมเองก็เคยผ่านอะไรแบบนั้นมา เขาเอ่ยเบาๆราวกับพูดกับตัวเองมากกว่าพูดกับเธอ มีนาเบิกตากว้าง เธอไม่เคยคิดว่าชายที่ดูแข็งแกร่งขนาดนี้ จะเคยเจ็บปวดจากครอบครัวเหมือนกัน เขาไม่พูดต่อ แต่แววตาในกระจกมองหลังของเขาบอกทุกอย่างชัดเจน ความเงียบระหว่างพวกเขาไม่อึดอัดอีกต่อไป ไม่นานรถก็เลี้ยวเข้าโรงแรมหรูย่านสุขุมวิท พนักงานเปิดประตูต้อนรับด้วยท่าทางนอบน้อม เธอเดินตามเขาไปเงียบ หาหะ แต่หัวใจกลับรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่ในที่ปลอดภัย ห้องพักกว้างขวางแสงไฟสีอบอุ่นสะท้อนกับผนังไม้ กลิ่นสะอาดของเครื่องหอมลอยอยู่ในอากาศ แตกต่างจากห้องเช่าอับชื้นที่เธออยู่ทุกวัน เธอยืนลังเลกลางห้อง ก่อนจะเอ่ยเสียงเบา หนูขอแค่คืนนี้นะคะพรุ่งนี้จะรีบกลับไปจัดการทุกอย่างเอง เขาพยักหน้า แต่ประโยคต่อมากลับทำให้เธอชะงัก คุณไม่ต้องกลับไปที่นั่นอีกแล้ว เธอหันขวับมองเขาตาโต้ด้วยความตกใจ เขาล้วงซองเอกสารออกจากกระเป๋า และวางมันไว้บนโต๊ะอย่างมั่นใจ นี่คือเอกสารรับรองให้คุณเป็นผู้ช่วยประจำตัวผม พร้อมสัญญาว่าจ้างเต็มเวลาและที่พักใหม่ เธอยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนไปชั่วขณะ แต่หนูยังเด็กหนูไม่มีวุฒิไม่มีคนสนับสนุน เธอพยายามพูดแต่เสียงกลับสั่น เขาเดินเข้ามาใกล้ หยุดอยู่ตรงหน้าเธอ ดวงตาคมสบตาเธออย่างตรงไปตรงมา คุณมีสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว คือความพยายามและหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ คำพูดนั้น เหมือนปลดล็อกบางอย่างในใจเธอ ริมฝีปากที่เคยสั่น เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนและสั่นไหวในเวลาเดียวกัน เธอหลับตาลง ยอมรับความรู้สึกใหม่ที่ก่อตัวขึ้นช้า หาหะ และในค่ำคืนที่เคยหนาวเหน็บ กลับอบอุ่นขึ้นมาทีละนิด ด้วยคนสองคน ที่เคยมีแต่ความเงียบในใจ แต่ตอนนี้กำลังเรียนรู้ที่จะฟังหัวใจของกันและกัน คืนนั้น มีนานอนอยู่บนเตียงนุ่มในห้องพักหรู มองเพดานอย่างเหม่อลอย แต่ภายในใจกลับเต้นแรงจนแทบสงบไม่ลง เธอไม่เคยคิดเลย ว่าชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว จะเปลี่ยนไปได้เพียงเพราะชายคนหนึ่ง ชายผู้ที่เธอเคยกลัวแต่กลับเป็นคนที่มองเห็นเธอชัดเจนกว่าทุกคน ฝนยังตกพรำ หาหะ เสียงหยดน้ำกระทบกระจกหน้าต่างเหมือนดนตรีกล่อมเบา หาหะ เธอลุกขึ้นมานั่ง เปิดม่านให้เห็นท้องฟ้ากลางคืน เมืองกรุงเทพยังคงสว่างไสว แต่ในใจเธอมีแสงที่อบอุ่นกว่าทุกแสงไฟรวมกัน มือถือของเธอสั่นเบา หาหะ เป็นข้อความจากเบอร์ใหม่ที่ไม่มีชื่อ ถ้าคืนนี้นอนไม่หลับลองเปิดไฟหัวเตียงไว้ดู บางทีความมืดอาจไม่ได้ทำให้เรากลัวเท่าที่คิด เธอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว แม้ใจยังไม่กล้าจะเชื่อเต็ม ร้อย แต่เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป รุ่งเช้า เธอรีบลุกขึ้นแต่งตัวเรียบร้อย ใส่เสื้อเชิ้ตขาวเรียบสะอาดที่พนักงานโรงแรมจัดเตรียมไว้ ในมือเธอถือกระเป๋าใบเล็กเก่า หาหะ แต่ในสายตาเธอมันไม่ใช่เครื่องหมายของความจนอีกแล้ว เธอก้าวออกจากห้อง เดินไปยังล็อบบี้ด้วยหัวใจที่แน่วแน่ และตรงนั้น เขายืนรออยู่ ในชุดสูทสีเทาเข้มเหมือนเดิม แต่มีบางอย่างในแววตาเขาที่เปลี่ยนไป เขายื่นถ้วยกาแฟให้ วันนี้คุณมีประชุมกับผมทั้งวันเตรียมตัวให้พร้อม เธอรับกาแฟด้วยมือมั่นคง สบตาเขาอย่างไม่หลบ พร้อมค่ะ เขายิ้มเล็กน้อยมุมปากยกขึ้นอย่างแผ่วเบา เป็นรอยยิ้มที่นานทีปีหนถึงจะได้เห็น และในลิฟต์ระหว่างทางขึ้นสู่ชั้นบน ที่เงียบสงบและลึกซึ้ง เธอได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นดัง พร้อมกับคำถามหนึ่ง นี่หรือเปล่า ความรักที่เกิดขึ้นจากคนที่เราไม่คาดคิด แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบ เพราะเกมของหัวใจเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ลิฟต์เปิดออกช้า หาหะ เสียง ติ้ง ดังสะท้อนในโถงทางเดินชั้นบนสุดของตึก พนักงานทุกคนในชั้นต่างเงยหน้ามองด้วยความตกใจ เมื่อเห็นคุณธันวาเดินเคียงข้างเด็กฝึกงานอายุแค่สิบแปด ปี ไม่ใช่เพียงเพราะตำแหน่ง แต่เพราะเขาไม่เคยให้ใครยืนข้างเขาแบบนี้มาก่อน มีนาเดินตามเขาด้วยก้าวมั่นคง แม้จะมีสายตานินทาหรือแววตาอิจฉาซ่อนอยู่รอบตัว แต่เธอไม่สะทกสะท้านอีกต่อไปแล้ว เมื่อเข้าไปในห้องประชุม เสียงกระซิบหยุดลงทันที บรรยากาศเปลี่ยนเป็นความเงียบที่กดดัน วันนี้ เสียงของประธานธันวาดังขึ้นกลางห้อง เขายืนอยู่ตรงหัวโต๊ะ มีนาอยู่ข้างเขา มือเธอถือปากกาพร้อมจดบันทึก แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในใจ เพราะหัวใจเธอเต้นแรงจนได้ยินเสียงของมันชัดเจน ผมขอแนะนำผู้ช่วยคนใหม่ของผมอย่างเป็นทางการ เขาพูดต่อด้วยเสียงแน่น คุณมีนาจะเข้ามาช่วยดูแลแผนกพัฒนาโครงการของบริษัท เสียงฮือฮาเบาๆดังขึ้นรอบห้อง บางคนอ้าปากค้าง บางคนสบตากันด้วยความไม่เข้าใจ เด็กฝึกงานอายุสิบแปดปี เข้าดูแลงานระดับนี้ มันเป็นไปได้ยังไง แต่ไม่มีใครกล้าคัดค้านออกมาตรง หาหะ เพราะแค่เพียงสายตาเดียวจากเขาก็ทำให้ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง หลังประชุมจบ เขาพาเธอเดินไปยังห้องทำงานส่วนตัว บรรยากาศภายในเงียบสงบแสงแดดลอดผ่านผ้าม่านบาง หาหะ ตกกระทบบนโต๊ะทำงานไม้แท้สีเข้ม เขานั่งลง และผายมือให้เธอนั่งฝั่งตรงข้าม มีเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ถาม เขามองเธอตรงๆดวงตานิ่งแต่แฝงความจริงจัง เธอเลิกคิ้วเล็กน้อย เรื่องอะไรเหรอคะ คุณยังเชื่อใจผมอยู่ไหม คำถามนั้นแทงลึกลงกลางใจเธอ เธอเงียบไป ภาพในอดีตผุดขึ้นมา ภาพของผู้ใหญ่ที่หลอกลวง ภาพของคนที่เคยบอกว่าจะปกป้องแต่กลับทำร้าย แต่วันนี้เขาไม่เคยสัญญา เขาแค่ลงมือทำ มีนาพยักหน้าช้า หาหะ หนูเชื่อค่ะ เขาหลับตาลงเล็กน้อยเหมือนโล่งใจ และเมื่อเขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง เธอเห็นในแววตานั้น มีบางอย่างที่ไม่เย็นชาอีกต่อไปแล้ว แล้วคุณล่ะ เธอย้อนถามด้วยเสียงแผ่วเบา เชื่อใจเด็กอายุสิบแปดแบบหนูได้จริงๆเหรอ เขาหัวเราะเบา หาหะ เป็นเสียงหัวเราะจริงใจที่เธอไม่เคยได้ยินจากเขามาก่อน ผมไม่สนใจว่าคุณอายุเท่าไหร่ ผมสนแค่ว่าคุณเป็นคนเดียวที่ไม่เคยเสแสร้งกับผม มีนาเงยหน้ามองเขา และในตอนนั้นเอง หัวใจของเธอเหมือนหยุดเต้นไปวินาทีหนึ่ง เขาลุกขึ้น เดินมาหยุดตรงหน้าเธออีกครั้ง มือของเขาวางบนแฟ้มงานตรงหน้าเธอเบา หาหะ จากนี้ไปเราทำงานร่วมกัน ไม่ใช่แค่ในฐานะประธานกับผู้ช่วย แต่ในฐานะคนสองคนที่ไม่ต้องแซงอะไรอีกแล้ว และในช่วงเวลานั้นเอง เสียงในโลกภายนอกก็เงียบลงอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงของหัวใจ ที่เต้นในจังหวะเดียวกันครั้งแรกในชีวิตของทั้งสองคน มือของเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความรู้สึกบางอย่าง ที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจนในทุกคำพูดของเขา มีนาเงยหน้าขึ้น สบตาเขาเต็ม หาหะ ครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่า ตัวเองไม่ใช่แค่เด็กฝึกงาน แต่เป็นใครบางคนที่เขาเห็นค่า เธอยิ้มบาง หาหะ แววตาเปล่งประกายอย่างที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นจากเธอ งั้นหนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะ เพื่อทุกโอกาสที่ท่านประธานให้มา เขาส่ายหน้าน้อย หาหะ เดินกลับไปนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิม ไม่ต้องทำเพื่อผม ทำเพื่อตัวคุณเอง เธอพยักหน้าช้า หาหะ เก็บคำพูดนั้นไว้ในใจ เหมือนคำมั่นสัญญาที่ไม่มีใครต้องเอ่ยออกมาดัง หาหะ ในช่วงบ่าย มีนานั่งจัดเรียงเอกสารอยู่หน้าห้องทำงานของเขา เธอกำลังจดจ่อกับการวางแผนการประชุมพรุ่งนี้ เมื่อเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดิน เอ๊ะนั่นใครอยู่ในห้องประธาน เสียงพนักงานหญิงคนหนึ่งกระซิบ อีกคนรีบกระซิบตอบ เด็กฝึกงานนั่นแหละเขาให้ทำงานข้างๆเขาแล้วนะ จริงเหรอ ใช่แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร มีนาได้ยินทุกคำชัดเจน แต่เธอกลับยิ้มบาง หาหะ ไม่ใช่ยิ้มที่ประชด แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครอีกแล้ว เพราะเธอรู้ว่า สิ่งที่ได้มาทั้งหมดไม่ใช่จากเสน่ห์ ไม่ใช่จากความเสแสร้ง แต่เป็นจากหัวใจที่ทำงานหนักและไม่เคยยอมแพ้ ประตูห้องเปิดออก ธันวาก้าวออกมาในจังหวะนั้นพอดี เขาหยุดมองพนักงานสองคนนั้นที่รีบหันหลังกลับ ก่อนหันมามองมีนา เหนื่อยไหม เธอส่ายหน้ายิ้มให้เขา ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เขามองเธอสักพัก แล้วพูดขึ้นด้วยเสียงเรียบ หาหะ แต่ทำเอาใจเธอสั่นทั้งดวง หลังเลิกงานผมจะไปรับเอง เธออ้าปากจะถามอะไร แต่เขาเดินกลับเข้าไปในห้องอย่างนิ่งขรึม เหลือไว้เพียงเธอที่นั่งนิ่ง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ในโลกที่เต็มไปด้วยคนมากมาย ใครจะคิดว่า คนที่ครั้งหนึ่งเย็นชากับทุกสิ่ง และเด็กสาวที่เคยไม่สำคัญสำหรับใคร จะเดินมาอยู่ข้างกัน ในวันที่ไม่มีใครคาดคิดเลยแม้แต่น้อย ตอนจบของเรื่อง หลังเลิกงานในวันนั้น มีนาเก็บของอย่างเรียบร้อย หัวใจยังคงเต้นแรงกับประโยคที่เขาทิ้งไว้ก่อนเข้าห้อง และไม่นาน รถหรูคันเดิมก็มาจอดรอหน้าตึก ธันวาเปิดประตูให้เธอด้วยตัวเอง ไม่มีคำพูดมากมาย มีเพียงรอยยิ้มมุมปากที่เธอเริ่มคุ้นเคย ทั้งสองนั่งเคียงกันบนเบาะหลัง เสียงเพลงแจ๊สบรรเลงเบา หาหะ เธอหันไปมองเขา ก่อนจะกล้าถามสิ่งที่อยู่ในใจมาตลอด หนูไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ หนูยังเด็กไม่มีประสบการณ์ไม่สวยไม่เก่งเท่าคนอื่น เขาหันมามองเธอเต็มตา ดวงตาคมคายฉายแววแน่วแน่ แต่คุณเป็นจริงใจ และนั่นคือสิ่งที่ผมไม่เคยเจอในโลกธุรกิจนี้เลย เธอเงียบไป ก่อนจะยิ้มออกมาอย่างโล่งใจ รถมาจอดที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แสงไฟสะท้อนผิวน้ำระยิบระยับ สายลมเย็นพัดผ่านอย่างแผ่วเบา เขาหันมาหาเธออีกครั้ง อย่ากลับไปเป็นคนที่ฝืนยิ้มเพื่อให้คนอื่นพอใจ ขอแค่เป็นคุณในแบบที่คุณเป็น เธอก้มหน้าเล็กน้อยน้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้ง มือของเขาค่อยๆยื่นมาวางบนมือของเธอ และในค่ำคืนนั้นเอง ทั้งสองนั่งเงียบๆเคียงกัน ไม่ต้องการคำพูดใดเพิ่มเติม เพราะใจต่างเข้าใจกันดีแล้ว เรื่องราวของประธานผู้เย็นชา และเด็กฝึกงานวัยสิบแปด ปี อาจเริ่มต้นด้วยความไม่เข้าใจ แต่จบลงด้วยการยอมรับ ไม่ใช่เพราะสถานะไม่ใช่เพราะอายุ แต่เพราะหัวใจที่ซื่อสัตย์ต่อกัน และบางที ความรักที่แท้จริง อาจไม่ได้เริ่มจากความสมบูรณ์แบบ แต่อาจเริ่มจากความกล้าจะรัก แม้ในวันที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยก็ตาม